ในดินแดนแห่งฟยอร์ดที่ปกคลุมด้วยหมอกหนาและภูเขาสูงชันของแถบนอร์ส ณ สมัยโบราณ ที่เทพเจ้ากับสิ่งมีชีวิตในตำนานยังเสมอเหมือนเดินร่วมทางกับมนุษย์ วิบวับด้วยแสงเหนือที่ไหวระริกไปตามท้องฟ้า เสียงระฆังไวกิ้งก้องกังวานเรียกประชาชนในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมฝั่งน้ำแข็ง พวกเขาแต่งกายด้วยเสื้อคลุมขนแกะและหมวกหนังแกะที่อุ่นหนา พร้อมลางสังหรณ์ถึงเหตุการณ์สำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้น เจ้าคือโอลาฟ ลูกชายของชาวไร่ผู้ร่ำรวยแห่งนี้ เสียงของอิงกา ผู้เฒ่าผู้เปี่ยมด้วยปัญญาและเคารพนับถือดังขึ้นอย่างเคร่งขรึม แต่เจ้าจงจำไว้ว่า ความมั่งคั่งไม่ได้เกิดจากเงินทอง แต่อยู่ที่ความซื่อสัตย์และหัวใจที่บริสุทธิ์เป็นหลัก ท่ามกลางลมหนาวที่พัดเสียงครวญของทะเลโอบล้อมหมู่บ้าน สายตาของโอลาฟส่องประกายความทะเยอทะยาน และความเชื่อมั่นในคำสอนของผู้เฒ่า เขาก้าวออกจากบ้านไม้เก่าแก่ของครอบครัว เพื่อเริ่มต้นการผจญภัยที่เต็มไปด้วยบททดสอบแห่งคุณธรรม ความเชื่อมั่นในตนเอง ทุกเช้าที่โอลาฟออกไปทำงานบนทุ่งกว้าง เขาจะท่องคำพังเพยเก่าแก่ที่แม่สอนว่า เหมือนค้อนที่ไม่เคยลับคม ความซื่อสัตย์ทำให้ใจคนแกร่ง ในวันที่ฟ้าครึ้มและหมู่เมฆก้อนหนาเหมือนพรมคลุมเขาและทุ่งหญ้า เสียงฝีเท้าของยักษ์ใหญ่ชื่อโกรดา ดังก้องมาจากป่าลึก ยักษ์ใจดีที่ชาวบ้านเล่าขานในนิทาน แต่ก็กลัวเล็กน้อยในเวลาเดียวกัน เพราะร่างกายเขาสูงใหญ่เกินฝ่ามือมนุษย์ กระนั้นโกรดาไม่เคยทำร้ายใคร แต่ชอบช่วยเหลือเวลาที่หมู่บ้านต้องการ การเล่าเรื่องยามค่ำคืนที่รอบกองไฟให้ขนพลและชาวบ้านได้ฟัง ถึงความเมตตาที่ซ่อนเร้นในใจยักษ์ เป็นเครื่องเตือนใจให้โอลาฟเชื่อมั่นในความดีของทุกชีวิต แม้ว่าความแตกต่างภายนอกจะชัดเจนเพียงไร วันหนึ่ง ขณะที่โอลาฟกำลังเก็บเห็ดในป่าลึก เขาเดินตกหลุมลึกที่ปกคลุมด้วยเถาวัลย์และใบไม้แห้ง เสียงที่โกรดาส่งมาจากห่างไกลได้ยินชัดเจน โอลาฟ เจ้าพบกับปัญหาใหญ่แล้วหรือ โกรดาถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน แม้ร่างใหญ่จะใกล้เข้ามา แต่โอลาฟยังวิตกกังวลเพราะกลัวจะทำให้ยักษ์เดือดร้อน ข้าติดหล่มนี้จะทำอย่างไรดีเจ้าคะ โอลาฟพูดเสียงสั่น พลันโกรดายื่นมือยักษ์ของเขาลงมาช่วย ใจที่ยักษ์เต็มไปด้วยความห่วงใยและความซื่อสัตย์ที่มีต่อเพื่อนมนุษย์ แม้พวกเขาจะแตกต่างกันแค่ไหนก็ตาม ในคืนหนึ่งที่ดวงจันทร์ขาวโพลนเหนือยอดไม้ โอลาฟพบว่ามีสุนัขจรจัดตัวหนึ่งได้รับบาดเจ็บและไม่สามารถเดินได้ เขาไม่ลังเลที่จะพาไปหาโกรดา เพื่อนของข้าโกรดา ข้านำสุนัขมาให้เจ้าช่วยดูแล เสียงเรียกแม้จะนุ่มนวลแต่เปี่ยมด้วยความหวัง โกรดาตอบกลับด้วยรอยยิ้มกว้างและคำแนะนำที่ทรงคุณค่าว่า ความเมตตาเป็นเส้นทางสู่หัวใจที่แท้จริง บางครั้งความเข้มแข็งก็มาจากการช่วยเหลือผู้อ่อนแอ ความสัมพันธ์ระหว่างโอลาฟกับยักษ์ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์และความรักที่ไม่มีเงื่อนไขในชุมชน ที่ซึ่งความแตกต่างถูกแทนที่ด้วยความเข้าใจและความเคารพ ความสงบสุขของหมู่บ้านได้รับการทดสอบเมื่อชายเร่ร่อนที่หลอกลวงเดินทางมาถึง พร้อมกับคำสัญญาว่าจะทำให้หินวิเศษชี้ทางรวยมั่งคั่ง แต่แท้จริงแล้วเขาวางแผนจะขโมยสมบัติของหมู่บ้าน โอลาฟรู้สึกถึงอันตรายและความไม่ซื่อสัตย์ในใจเขา เขาตัดสินใจเผชิญหน้าและเตือนชาวบ้านด้วยความซื่อสัตย์และความกล้าหาญ อย่าไว้ใจคำหวานของชายเร่ร่อน เขาอาจทำให้เราเสียใจทุกคน โกรดาและชาวบ้านรวมใจร่วมมือกันหยุดแผนร้ายนี้ทำให้ความมั่นคงและความสงบกลับคืนสู่วิวทิวทัศน์ที่งดงามของฟยอร์ด ในวันฟ้าเปิด สายลมเย็นพัดผ่านและแสงแดดสะท้อนกับผิวน้ำเหมือนกระจก โอลาฟได้รับการยกย่องจากทั้งหมู่บ้านในความกล้าหาญและความซื่อสัตย์ของเขา ผู้เฒ่าอิงกายิ้มอย่างภาคภูมิและกล่าวอย่างจริงจัง ความซื่อสัตย์ของเจ้าคือสมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่เพียงแต่ชนะใจชาวบ้าน แต่ทำให้โลกนี้ดีขึ้น โกรดายืนเคียงข้างโอลาฟด้วยความเคารพ และเป็นเครื่องเตือนร้ายว่า ระหว่างมนุษย์กับสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ความซื่อสัตย์และความรักคือสะพานที่เชื่อมใจทุกปวง เรื่องราวของโอลาฟและโกรดาถูกเล่าขานสืบต่อกันในหมู่บ้านนอร์ส กลายเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับทุกยุคสมัย ว่าความซื่อสัตย์ไม่เพียงแต่ช่วยเอาชนะอุปสรรคและความหวาดกลัว แต่ยังสร้างสะพานแห่งความเข้าใจและสันติภาพในใจของทุกคน หากหัวใจใครถูกขัดเกลาด้วยความบริสุทธิ์ ความจริงใจนั้นจะเปล่งประกายเหนือความหนาวเหน็บแห่งฟยอร์ด และกลายเป็นแสงสว่างนำทางสำหรับคนรุ่นหลังตลอดไป